เดือนหมดเลยอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้มันมีผลคือมันมีผลเสียไหมมันมีผลเสียคุณบอยเพราะว่าสิ่งที่มันมาเกี่ยวเนื่องกันที่ผมบอกว่าจำเป็นเรื่องเงินได้เนี่ยตามประเภทเนี่ยเพราะมันน่ะเกี่ยวข้องกับการหักค่าใช้จ่ายครับ
เออ อ๋อ
สมมุติเมื่อกี้บอกว่าเอ้ยผมทำเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ป่ะแล้ว ตอนเย็นวันหยุดผมไปขายของออนไลน์
ครับ
ผมดันเอามายัดเงินเดือนทั้งหมดคุณจะเห็นความ วินาศของชีวิตผมนิดนึงคือสมมุติว่าสมมุติผมมีเงินเดือน1
<chuckles>
ล้าน
เออเออ
ทั้งปีนะเอาแบบโอ้โหตัวเลขสวยงามมากเลยแล้วขายของอีกล้านหนึ่ง
เออ
มี 2ตัวอย่างละล้านผมบอกนี่ฉันมี2
ครับ
ล้านก็เอาฉัน2 ล้านไปยื่นเงินเดือนเลยแล้วกันเพื่อความน่ารัก
อืม
พอยื่นปั๊บเป็นไรครับพอยื่นเป็นประเภทที่1คุณจะเห็นอย่างหนึ่งว่ากฎหมายให้หักค่าใช้จ่ายได้แบบเหมานี่
100,000 บาท
100,000 บาทนั่นแปลว่าคุณมี2 ล้านคุณเอาเงินไปยื่น2 ล้านเนอะซึ่งผิดประเภทนะ
เออ
แต่หักค่าใช้จ่ายได้แค่100,000
ซึ่งสรรพากรไม่ว่าอะไรใช่ไหมไม่ได้ผิดกฎหมายแต่คุณเสียประโยชน์เอง
คือ ถ้าคิดง่ายๆถ้าคุณเป็นสรรพากรอันนี้ผมพูดแบบตรงที่สุดนะถ้าผมเป็นสรรพากรผมเห็นแบบเนี้ย
เออ เออ
อันนี้คือผมก็ไม่ทักท้วงนะ มันเรื่องของคุณ
เพราะว่า เพราะว่าฉันได้ภาษีเยอะขึ้น <chuckles>
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
เออ โอเค
แต่ถ้ามองในมุมที่ถูกต้องคืออะไร1 ล้านที่เป็นฝั่งของเงินเดือนใช่ครับคุณเอามายื่นเป็นประเภทที่1
อืม ครับ
แต่1 ล้านฝั่งขายของเนี่ยถ้าคุณรู้ประเภทเงินได้คุณจะรู้ว่ามันเป็นประเภทที่8
เออ
แล้วถ้าคุณขายของออนไลน์แบบซื้อมาขายไปคุณจะรู้ว่ามันหักเหมา 60% ได้
ครับ
หรือหักตามจริงก็ได้
ครับ
อย่างน้อยคุณไม่คิดอะไรเลยคุณหักเหมาครับ คุณก็จะหักได้อีก 600,000
อืม
ถูกไหมจากเมื่อกี้สมมติกรอกผิดใช่ป่ะกรอกไป2 ล้าน
อ่า
หักไป100,000เหลือ1.9 ล้านมาคิดภาษี แต่เนี้ยถ้ากรอกถูกกรอกไป1
อ่า
ล้านหัก 100,000 คือ 900,000 และฝั่งเนี้ยกรอกไป1
อ่า
ล้านหัก 600,000 คือ 400,000 900,000 บวก 400,000 เหลือ1.3 ล้านเองนะ
ล้านสามแทนที่
1.3 ล้านกับ1.9 ล้าน
จากล้านเก้า
ใช่
ต่างกันเยอะมาก
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องเข้าประเภทให้ถูก แล้วก็เข้าใจว่าประเภทเงินได้ที่เรามีเนี่ยมันสัมพันธ์กับค่าใช้จ่ายแบบไหน
โอเค โอเค
เลือกให้ถูกใช่ครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ หลายคนมักจะไม่ใส่ใจแต่เป็นจุดเบื้องต้นที่ทำให้คุณเสียภาษีน้อยลงนะ
ครับ
ก่อนจะไปลดหย่อนครับอันนี้คือฝั่งของในส่วนของค่าใช้จ่ายซึ่งถ้าใครมีคำถามเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงผมไม่แน่ใจ
อ่า ครับ โอเค
มีไหม
จริงๆยังไม่มีคำถามเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับมีท่านหนึ่ง
อ๋อโอเค ยังไม่มี ได้แล้วครับ
จะเข้ามาทีหลังเดี๋ยวผมบอกฟังก์ชันการใช้งานนิดนึงนะครับช่องแชทเอาไว้พูดคุยและตอบคำถามเดี๋ยวเราจะมีคำถามร่วมสนุกกันนะครับส่วนช่อง Q&A ผมขออนุญาตเว้นไว้สำหรับคำถามที่จะฝากยังวิทยากรพี่หนอมของเราเท่านั้นนะครับผมจะได้ติดตามง่ายและจะได้ไม่ตกหล่นกันด้วยนะครับเดี๋ยวมีเรื่องของการลงรายได้เกี่ยวกับค่าเช่าหรือว่าค่าลดหย่อนบิดามารดาเดี๋ยวตอบให้นะครับ
ได้เลยครับ
ตอนนี้ใครสนใจอยากถามเรื่องเกี่ยวกับการหักค่าใช้จ่ายก็ถามมา
ได้ครับ
ได้นะครับตอนนี้ยังไม่มีพี่หนอมต่อเลย
ต่อเลยโอเคงั้นผมก็อยากจะสรุปตรงนี้แหละว่าสิ่งสำคัญคือมันคือความสัมพันธ์ของรายได้ที่เรามีกับค่าใช้จ่าย มีคนถามค่าใช้จ่ายค่าเช่ามีพิมพ์มาว่าไงครับ
โทษนะฮะ คือ ผมตั้งใจจะอันนี้แหละค่าใช้จ่ายของค่าเช่าพี่หนอมอันนี้คือแบบประเภท5ถูกไหมค่าเช่านี่คือ 5ใช่ไหม
ปรับค่าเช่าคือเงินได้ประเภทที่5ครับถูกต้องเลยครับ
แต่มันมี10 15 20 30นี่คืออะไร
มันคืออัตราเหมา ที่แตกต่างกันฮะ มันหักได้ไม่เท่ากันคือ
ยังไง
พอบอกว่ามีค่าเช่าเนี่ยมันจะต้องมีประเภทของสินทรัพย์ที่ให้เช่า
ครับ
พอมีประเภทของสินทรัพย์ที่ให้เช่าเนี่ยถ้าเป็นพวกบ้านอาคารยึดติดที่มันมีแบบโครงสร้างยึดติดบ้านอาคารตึกคอนโดอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันเนี้ยมันจะหักเหมา 30% ได้
อืม
30% คือฝั่งของอสังหาที่มันยึดติด ยึดติดนะยึดติดไม่ใช่นิสัยเรานะอสังหาที่มันติด
ครับ <laughs>
นะครับ
อ่าโอเค
ส่วน 20% คือเกษตรครับที่ดินที่ใช้ในการทำเกษตร
อืม
เป็นที่ดินเกษตร
ครับ
15คือที่ดินที่ไม่ใช่เกษตร
แต่เป็นที่ดินเปล่าเนี่ย
แต่เป็นที่ดินแปลว่าที่ดินอาจจะทำพาณิชย์ทำอะไรอย่างนี้ให้เช่าทำอะไรที่มันไม่ใช่เกษตรโดยตรง
อ๋อโอเคโอเค
โอเคแล้วก็ อื่นๆถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขพวกนี้ที่พูดมา 10% อ๋อเมื่อกี้30มีอีกตัวหนึ่งจริงๆมันรวมถึงรถยนต์ด้วยครับ มันมีทั้งอสังหาริมทรัพย์และรถยนต์ได้ 30% ก็คือเป็นอัตราเหมาของประเภทสินทรัพย์
ปล่อยเช่า
ดังนั้นมันก็เลยจะไม่เท่ากัน
รถยนต์ก็ได้30เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับยานพาหนะได้ 30%
บ้านคอนโดนี่30อยู่แล้วอ่ะโอเค
ถูกต้อง
ตอบคำถามนี้ชัดเจนนะครับ
ครับ ประมาณนั้นโอเคคุณทรงรักบอกขอบคุณค่ะมาโอเคแปลว่าเข้าใจแล้วแล้วก็มีคำถามมาคุณบอยนี่เลยไปด้วยกันรายได้จาก YouTube หรือว่า TikTok ถือเป็นเงินได้ประเภทไหน
อืมเออน่าสนใจ
คือถ้า YouTube เนี่ยในฐานะต้องบอกว่าในฐานะ ความเกี่ยวข้องวันนี้สรรพากรไม่ได้ออกมาพูดแบบ 100% เนาะแต่วิธีการคิดหลักการของการทำพวกนี้ครับ
ครับ
ถ้ามันไม่เข้า 1 ถึง 7 มันมักจะถูกผลักไปเป็น 8ดังนั้นถ้าผมตอบตอนนี้เลย
ครับ
YouTube เป็น8 TikTok น่าจะเป็น8 TikTok ที่เป็นพวกส่วนแบ่งถูกไหมฮะส่วนแบ่งที่ได้รับตอนนี้น่าจะเป็น8นะในโดยรวมนะวันนี้เขาน่าจะตีความเป็น8แต่สิ่งที่ต้องระวัง
อ่า อ่า
พอบอกว่า YouTube TikTok เป็น8เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีหักค่าใช้จ่ายเหมา 60% ใช่ไหมครับกับหักค่าใช้จ่ายจริงต้องบอกว่าในฝั่ง
ใช่
YouTube กับ TikTok เนี่ยเมื่อมันเป็น8แต่มันเป็น8ที่ไม่ได้อยู่ใน43ประเภทตรงนี้
อืม
ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามันต้องหักค่าใช้จ่ายตาม จริงครับ อันนี้คือจุดที่ต้องระวัง
โอ้ แปลว่าผมต้องเก็บ
ผมทำ YouTube ใช่
สลิปหรือเก็บไอ้ใบเสร็จต่างๆหลักฐาน
ต้องเก็บหลักฐานการจ่ายใช่ ซึ่งค่อนข้างยากนะผมบอกแบบนี้ก่อนในโดยหลักการค่อนข้างยากเลยแล้วก็
มันต้อง อืม
คือถ้ามาถามว่าทำไมมันไม่อยู่ใน43ประเภทก็ต้องบอกตรงว่าไอ้43ประเภทเนี่ยกฎหมายอัปเดต
มันไม่อัปเดตนะ
ล่าสุด น่าจะปี35หรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นกฎหมายแต่
อาชีพใหม่ๆไม่มีแน่นอน
อาชีพใหม่ๆไม่มีครับไม่มีคือตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ในเรื่องของซึ่งเป็นเรื่องเดียวที่เราจะคุยกันวันนี้ด้วยคือมันเป็นเรื่องประเด็นปัญหาคือเทคโนโลยีมันนำ
เออโอเค เออ
ไปแล้วอ่ะ มันนำกฎหมายไปแล้วบางทีมันตอบเข้าประเภทไม่ถูก
ครับ
มันก็เลยต้องมาอิงตามหลักการนี้ก็นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสำหรับ YouTube TikTok เป็นประเภทที่8แล้วหักค่าใช้จ่ายจริงณวันนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนั้
พี่หนอม เรามีเวลาให้กับคำถามได้มากน้อยแค่ไหนผมว่าคำถามเนี่ยเยอะมากเลยนะพี่หนอมเตรียมเนื้อหามาเยอะหรือว่าวันนี้อยากจะตอบคำถามมากกว่ากัน
น ผมว่าเพื่อความสบายใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไม่ต้องฟังเนื้อหาผมก็ได้ถ้าฟังไปฟังขายของถ้าอยากฟังเนื้อหาฟังใน YouTube TAX บักนองครับขายของได้เลยใช่ไหม
ได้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 แต่เดี๋ยวคอนเซปต์เราให้คร่าวๆไว้
ถ้าอยาก ใช่เราให้คอนเซ็ปต์ว่าเข้าไว้ใช่เพื่อสำหรับท่านที่ยังแบบไม่แม่นเรื่องภาษีลองฟังคอนเซ็ปต์ไว้ก่อนแต่ท่านที่มีคำถาม
คอนเซปต์ อ่า อ่าโอเค
พวกนี้ถามมาครับเดี๋ยวช่วยตอบให้แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าผมจะพยายามตอบในอันไหนที่มันเป็นแนวทางกรมจริงๆผมจะฟันธงให้นะแต่ถ้าเป็น
ครับ
ความคิดเห็นผมอันนี้เชื่อผมครึ่งนึงแล้วก็
อืม
ลองดูแนวทางกรมอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะออกอะไรมามากกว่านั้นหรือเปล่า
คือหลายคนเนี่ยถามเกี่ยวกับประเภทของรายได้เพื่อที่จะลงช่องหักค่าใช้จ่ายนะครับอย่างเปิดร้านขายยาเล่น
ครับ ใช่ครับ
Forex แบบเนี้ย
ครับ อือฮึ
ประเภทไหนเปิดร้านขายยา
ขาย ยาเนี่ยเป็น8ครับ
อันนี้ชัดเจน
ชัดเจนขายยาเป็น8นี่ตอบได้เลยฮะขายยา
และอยู่ใน43ประเภทไหม
43ยาเป็นยาปกติขายยามันเป็นซื้อมาขายไปครับมันอยู่ใน43ประเภทอันนี้น่าจะเป็นเภสัชเปิดร้านยาดังนั้นมันจะอยู่ในกลุ่มประเภทที่ 8 ครับ
โอเค แต่คือเหมาได้60%ค่าใช้จ่าย
เหมาได้พอมันไปซื้อมาขายไปเหมาได้
หรือถ้าอยากจ่ายตามจริงได้ไหมหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้ไหม
หักตามจริงได้ แต่ต้องเก็บหลักฐานเพราะว่าอันนี้มันจะมีคนถามเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆมีหลายคนถามว่าค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยมันจะคิดยังไงอันนี้ผมให้กรอบทุกคนไว้นะกันเนาะเพื่อแบบจะได้เห็นภาพ
อืม
เวลาบอกว่าหักค่าใช้จ่ายจริงค่าใช้จ่ายที่ว่าครับมันจะมีหลักการคือมันจะต้องสัมพันธ์กับรายได้ที่คุณมี
ครับ
อย่างเช่นเมื่อกี้ร้านยามีอะไรแน่นอนโตต้นทุนยาคุณเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้เงินเดือนจ้างคนที่อยู่ในร้าน ได้ ค่าแอร์ค่าน้ำค่าไฟเหลือที่มันทำให้รันร้านได้ใช้ได้ แต่พอมาเป็นสมมุติว่าผมเห็นของคุณชาญชัยแล้วกันนะ YouTube ค่าใช้จ่ายจริงของ
อืม อืม
YouTube คำถามคือน่าสนใจตรงนี้ฮะ ค่าใช้จ่ายจริง YouTube มีอะไร
ผมซื้อไฟมาอย่างนี้ได้ไหมผมอยากหน้าสว่างสว่าง
ผมซื้อไฟใช่ป่ะไฟเอามาถ่ายงานผมซื้อกล้อง
ไมโครโฟน
ไมโครโฟนถูกไหมซื้อไมค์ซื้อกล้องไมโครโฟน
ผมไปเลี้ยงข้าวแขกรับเชิญผมนี้ได้ไหม
เนี่ยอันนี้น่าสนใจละคือประเด็นมันคือถามว่าการทำ
เออ
YouTube ของคุณทำในลักษณะไหนแล้วคุณใช้ resource อะไรบ้าง
เออ
ถูกไหมแล้วคุณใช้อย่างนั้นเพื่อทำงานโดยเฉพาะหรือเปล่านี่คือสิ่งที่สรรพากรสนใจ
อืม
มันมีหลักการแบบนี้ ผมเล่าแบบนี้ได้ไหม คือสมมุติว่า ผมยกตัวอย่างนี้ผมเป็นนักเขียน
ครับ
ขายหนังสือด้วยอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ หาอยาก ค่าลิขสิทธิ์เนี่ยจริงๆมันหาค่าใช้จ่ายจริงได้ผมยกตัวอย่างให้คุณบอยคิดภาพค่าลิขสิทธิ์มันหาค่าใช้จ่ายจริงได้เวลาคุณเขียนหนังสือคุณก็เคยเขียนหนังสือเวลาคุณเขียนหนังสืออะต้นทุนค่าเขียนหนังสือมันคืออะไรวะ
อืม ก็เวลาเนาะแล้วคิดเป็นเงินยังไงอ่ะ
ใช่ไงมันไม่มีต้นทุนแล้วผมบอกว่าไอ้ผมแม่งต้องไปกินกาแฟสมมตินะผมบอกผมแม่งต้องไปนั่งสตาร์บัคกินกาแฟเพื่อจะเขียนหนังสือ
เออเออเออ เออ แล้ว
ค่าแก้แฟเนี่ยได้ไหม
เออแล้วผมเขียนเสร็จผมปวดหลังเนี่ยมันคือ <laughs> ผมยอมแลกการปวดหลังผมต้องไปกายภาพบำบัดนี่เบิกได้ไหม
ใช่นั่นคำถามเนี้ยพอเราพูดแบบนี้ปั๊บอ่ะ ผมเคยถามสรรพากรแล้วกันนะอันนี้เล่าสู่กันฟัง
เออ
คือแนวทางการคิดเขาบอกว่าแต่ทุกคนกินกาแฟได้ไง ทุกคนแม่งก็ต้องทำงานแล้วกินกาแฟ ไม่ได้แปลว่าอาชีพคุณเป็นอาชีพเฉพาะที่จะต้องกินกาแฟเท่านั้น
อ่า อ่า
บอกว่าดังนั้นไม่เกี่ยวกายภาพบำบัดเนี่ยคุณนั่งจนหลังแข็งคนอื่นเขาหลังแข็งเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์หาเท่ากันหมดโดยไม่เกี่ยวกับอาชีพไม่ใช่เพื่อต้นทุนคนโดยเฉพาะดังนั้นมันเป็นปัญหาคือถ้ามันคุณพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเกี่ยวกับต้นทุนคุณโดยเฉพาะ
อืม
คุณจะไม่สามารถใช้เป็นรายจ่ายหรือหักค่าใช้จ่ายจริงได้
ครับ
ครับ
โอ้โหแบบนี้ก็คือต้องแล้วแต่ดุลพินิจสรรพากรเลย
ใช่อันนี้ก็คือดูมีแต่ว่าถ้ามันอ้างอิงโดยตรงได้อย่างเช่นเมื่อกี้ YouTube ผมว่าค่าไฟ แบบไฟที่ตั้งอ่ะ
อ่า
ได้นะค่ากล้องได้แต่มันก็จะมีเรื่องของความวุ่นวายคือพอคุณจะหักค่าใช้จ่ายจริงมันจะไปอิงหลักผมพูดไปใน
อ่าได้ได้
technical term มากๆนะครับทุกคนแต่ว่าตั้งใจฟังแล้วกันคือความหมายคือค่าไฟเนี่ยไฟเวลาคุณซื้อมามันไม่ได้ใช้ได้ปีเดียวแล้วจบไงไฟมันใช้ได้นานมันจะมีลักษณะของการเป็นสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ครับ
อ่า อ่า
คืออายุการใช้งานมันนานดังนั้นมันจะเกิดขึ้นคือสมมติไฟเนี่ยคุณซื้อมาใช้ได้5ปี
อืม ครับ
คุณต้องตัดค่าเสื่อมราคา ซื้อไฟมาให้10,000ซื้อเซ็ตไฟมา10,000ปั๊บ คุณบอกว่าไฟ10,000เนี่ยสรรพากรจะบอกว่าใช้เป็นคุณต้องตัดอายุการใช้งาน5ปีดังนั้นจากไฟ
อืม
10,000 คุณจะเป็นค่าใช้จ่ายได้ปีละ 2,000
อ๋อโอเคเอาละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหลักๆคือเราต้องไปคิดละว่าหักเหมาง่ายๆไปเลย60%กับมายิบย่อยแบบเนี้ยอันไหนคุ้มกว่ากัน
อย่างเงี้ย ใช่ครับ ใช่ใช่คือคนที่เหมาได้ถ้าเกิดคุณไม่ได้คิดจะตั้งบริษัทในอนาคต
อืม
ผมก็จะแนะนำว่าเหมาไปเลยถ้าอันนี้แนะนำจากใจแบบง่ายๆคือถ้าขี้เกียจเหมาไปเลย
อืม อืม
โอเคแต่ถ้าเกิด
แต่ถ้าอยากทำเป็นกิจลักษณะอยากเป็นบริษัท
ยังไงก็ตามก็ต้องจดจริงผมคิดว่ามันสำคัญแล้วก็คนกลุ่มที่มีปัญหาเช่นอย่าง
อ่า
YouTube เนี่ยหักเหมาไม่ได้
อืม ครับ
คุณต้องพยายามหาค่าใช้จ่ายจริงมาสู้
ก็ต้องจ้างนักบัญชีด้วยไหม
อันนี้ ก็ต้อง ก็ถ้าไม่ไหวอาจต้องปรึกษานักบัญชีแล้วสุดท้ายผมพูดแบบนี้ตรงๆเลยคือ
อ่า
สังเกตดิครับยูทูบเบอร์ดังๆที่รายได้ดีๆเขาจดบริษัทหมด
อ่าถูกต้องใช่ใช่ใช่
เพราะสุดท้ายแล้วมันทำแบบนี้มันเท่ากับจดบริษัทดีกว่า
อย่างบริษัทแท็กบักหนอมจำกัดอย่างนี้
ไม่ได้นะไม่ได้ผมยังไม่รายได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเข้าไปดูกันวันนี้200กว่าท่านเข้าไปซับก็อาจจะช่วยผมรายได้ดีขึ้นนะครับ
<laughs> เออโอเค
อะไรวะเนี่ยครับผม
จะ300คนละอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรากลับมาเนื้อหากันหน่อยไหมไม่งั้นผมกลัวว่าเดี๋ยวเราจะเนื้อหาไม่ทันนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวมันจะเป็นคำถามยาวไปแต่ว่า
เดี๋ยวขออนุญาต
ได้ครับ
เก็บไว้ก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับอ่ะเดี๋ยวคำถามมาเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาทยอยตอบให้ไปเรื่อยๆครับเล่าต่อ
โอเคได้
รายได้ค่าใช้จ่ายสำคัญคือ ผมเน้นตรงนี้นะเมื่อกี้ผมเห็นคำถามแวบๆแล้วผมคิดว่าสำคัญ
ครับ
คือสุดท้ายสิ่งที่คุณต้องพิสูจน์กับสรรพากรนะคือคุณมีรายได้จริงเท่าไหร่
อืม อืม
ดังนั้นมันจะมีทริคหนึ่งที่คุณควรทำคือคุณควรจด รายรับรายจ่ายคุณไว้ อันนี้คือสิ่งที่คุณควรทำแน่ๆแม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณหักเหมาหรืออะไรก็ตามนะเมื่อกี้แต่สุดท้ายคุณควรจดรายรับรายจ่ายไว้เพื่อให้คุณมีข้อมูลตัวเลขที่แท้จริงว่าคุณมีกำไรเท่าไหร่
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ทริคหนึ่งที่สำคัญคือรายได้แนะนำว่าผมแนะนำว่าแยกบัญชีจะดีมาก เช่นถ้าคุณทำงานสองอย่างอันนี้ผมเป็นเทคนิคส่วนตัวกันสมมุติถ้าคุณมีเงินเดือนกับขายออนไลน์คุณแยกสองบัญชีอย่าปนกัน
ครับ
บัญชีนี้รับเงินเดือนบัญชีนี้มาขายของ เพื่อให้คุณคุม ยอดเงินหรือเข้าใจตัวเลขที่มันเข้ามาว่าถ้าเข้าบัญชีนี้ทุกอย่างที่เข้าบัญชีนี้คือรายได้ประเภทไหน ถ้าคุณแบ่งได้นะคุณควรจะแบ่งพวกนี้ไว้เพื่อความสะดวกในการ
อ่า ผมถามอีกมุมหนึ่งจากแบบอย่างตรงไปตรงมานะผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้บางคนมีรายได้ที่มาจากต่างประเทศซึ่ง
ครับ
สรรพากรเขาไปตรวจได้ไหมอย่าง YouTube อย่าง TikTok เนี่ยคนที่ เขา track ได้ไหมหรือว่าเราทำแพลตฟอร์มอะไรก็ตามแต่ที่รายได้มันมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยเรา คือบางทีคนก็จะคิดเนี่ยว่าเอ๊ะสรรพากรไม่รู้หรอกหรือว่าเอ้ยเขารู้ไหมเราจะต้องยื่นจริงแบบครบถ้วนมากน้อยแค่ไหน
อ๋อโอเค ถ้ามองในมุมปัจจุบันน่ะเขาอาจจะไม่ได้
อืม
track คุณทันทีคือไม่ได้สามารถ track ทุกคนได้
อืม
แต่ถ้าคุณดังจุดหนึ่งคุณจะโดน track อยู่แล้วนึกออกใช่ไหม เช่นถ้าสมมติคุณทำ
อ่า
YouTube แล้วช่องคุณดังคุณทำ TikTok แล้วช่องคุณดัง
โดนแน่ๆโดนหมายหัวไว้
มันก็มีโอกาสที่เขาก็อาจจะตั้งคำถามว่าแล้วเสียไหม
อ่า
นึกออกใช่ไหมมันมีโอกาสคือในมุมของภาษีบ้านเรามันเป็นระบบที่เรียกว่าประเมินตัวเองอะครับคือเรามีหน้าที่ยื่นของเราก่อน
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลถ้าเขาเจอ
อืม
เขามีสิทธิประเมินคุณ ถ้าเขาเจออะไรที่มันมากกว่าใช่ดังนั้นมันก็เลยกลับมาที่
ย้อนหลังได้อีก
concept เดียวกันว่าทำไมผมแนะนำว่าควรจดรายได้ไว้ให้ชัดเพราะ
อืม
ถ้าวันนั้นคุณจำไม่ได้ มันจะมีอันหนึ่งที่คนชอบบ่นก็คือสรรพากรตีเงินเข้าบัญชีทุกอันเป็นรายได้หมดเลยว่ะ
อืม
เพราะคุณตอบไม่ได้ครับว่าอันไหนคือเงินได้หรือรายได้คุณและอันไหนคือไม่ใช่
อืม
อันนี้คือปัญหาเหมือนกันในทางเดียวกันแล้วก็
อืม
เมื่อกี้คุณบอยบอกว่ามีอนาคตจะ track ตอนนี้ track ได้ไหมผมว่ายังไม่ track แบบ 100% แต่ในอนาคตมันจะเริ่มมีข้อมูลเชื่อมโยงในการ track ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ใช่อ่ะอันนี้ต้องระวังไว้ครับ
หรือ แอปแบงก์ต่างๆคือสุดท้ายเงินเนี่ยมันเข้าบัญชีคุณมันก็ต้องมีหลักฐานปรากฏอยู่ดี
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับในรูปแบบไหนก็ตามแต่ก็คือพี่หนอมบอกว่าทำให้ถูกต้องไว้จดให้ถูกต้องไว้จะดีที่สุด
ใช่ครับ
แบบนั้นโอเคได้เดี๋ยวไปกันต่อที่เนื้อหาบ้างนะครับ
ใช่ครับ ครับผม